สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากที่ผมรีวิวแอมป์จิ๋วไปหลายๆรุ่นนะครับ ซึ่งนับวันมันก็จะเป็นแอมป์จิ๋วตัวแรงๆ วัตต์โหดๆ วัตต์สูงๆกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะหนีมารีวิวแอมป์จิ๋ว สองร้อย วัตต์ตัวใหม่จากค่าย Wuzhi กันบ้างนะครับ นั่นก็คือรุ่น ZK-AM หนึ่งร้อย F แอมป์จิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแอมป์จิ๋ว สองจุดหนึ่ง ตัวแรกๆที่สามารถเสียบไมค์ร้องเพลงได้ครับ ซึ่งใครที่เป็นสายร้อง KARAOKE อยู่แล้ว ได้ตัวนี้ไปใช้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง ที่จริงแอมป์จิ๋วตัวนี้มันก็คล้ายๆกับ ที บี สองหนึ่ง นั่นแหละครับ มีกำลังขับเท่ากันใช้ชิป ไอ ซี ขยายตัวเดียวกัน แต่ที่เขาไม่ได้ใช้ชื่อรุ่น ที บี สองสาม หรือว่า ที บี สองสี่ ก็อาจจะมาจากรุ่นนี้เขามีบอร์ดไมโครโฟนแถมมาด้วยครับ ซึ่งเขาจะตั้งชื่อรุ่นใหม่เพื่อป้องกันความสับสนของผู้ใช้งาน ตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เขาได้ปรับปรุงค่าความผิดเพี้ยนต่างๆของเสียงให้มันดีขึ้น ซับตัวนี้นะเขาหนักขึ้นพอสมควรเลยครับแอมป์จิ๋วรุ่นนี้เขาจะมีอยู่สองแบบนะครับ เป็นแบบ เอ เอ็ม หนึ่งร้อย เป็นตัวธรรมดาธรรมดาไม่ได้ย้ายวอนะครับ ส่วน เอ เอ็ม หนึ่งร้อย F ก็คือตัวที่ผมรีวิวในวันนี้ เขาก็จะเพิ่มตัว F เพิ่มเข้ามา ซึ่งบอร์ดก็จะเล็กกว่า มีการแยกสายย้ายวอจากโรงงานมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่นำไปติดตั้งในตู้ลำโพงบลูทูธก็จะไม่เสียตังค์ซ้ำซ้อน ได้ตัวนี้ไปตัวเดียวจบเลยครับสเปคของมันก็คือกำลังขับของซับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ เสียงกลาง อาร์ แอล ซ้ายขวาข้างละ ห้าสิบ วัตต์ กำลังขับรวมก็ สองร้อย วัตต์พอดีเป๊ะเลยครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ มี ยู เอส บี แล้วก็ใช้ชิปบลูทูธขนาดใหญ่ แล้วก็มี ไอ ซี อะไรสักอย่างตรงนี้เพิ่มเข้ามาครับ ที่เหลือมันก็คล้ายๆกันนะฮะ มันก็เหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ มี ไอ ซี Op Amp ปรับแต่งเสียง ห้า ตัว เขาก็ยังใช้เป็นเบอร์ ห้าห้าสามสอง นะฮะ เหมือนกันทุกตัวอยู่ดีครับ แต่ส่วนสำคัญที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ ไอ ซี ตรงนี้ครับ นี่คือ ไอ ซี สี่สิบ ขาแบบ ดี เอส พี ใช้สำหรับตกแต่งเสียงร้องของไมค์โดยเฉพาะ เสียงเนี่ยออกมาอย่างกับเวทีคอนเสิร์ตเลยครับ และถ้าจะถามผมว่าเขาใช้ ไอ ซี เป็นเบอร์อะไรนะฮะ ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาได้ลบเบอร์ ไอ ซี ไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเอาสติกเกอร์มาแปะ แต่ที่ไหนได้ เขาน่าจะใช้เลเซอร์เผา serial number ทิ้งไปหมดแล้วครับ สงสัยเขาคงกลัวเจ้าอื่นเอาไปลอกเลียนแบบอย่างแน่นอน เนี่ยผมดูแล้วที่จริงมันเป็น ไอ ซี Buck Converter หรือ ไอ ซี ลดแรงดัน มันจะ drop ไฟลงมาที่ ห้า โวลต์ จ่ายให้กับ ไอ ซี Bluetooth ตัวนี้ และอีกส่วนหนึ่งมันก็จะวิ่งไปที่ ไอ ซี Effect ของไมค์ สามจุดสาม โวลต์ครับ สำหรับตัว ไอ ซี ขยาย เขาใช้เป็นเบอร์ ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ถ้า ไอ ซี ของแท้มันจะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของเทียบเขาก็จะใช้ ไอ ซี ที่ตัวเล็กกว่า อย่างพวก ที บี สองหนึ่ง เนี่ยโดนกันเป็นประจำครับ ถ้าเราไม่แกะซิงค์ออกมาดูเนี่ยก็แทบที่จะดูไม่รู้เรื่องเลยครับ ถ้าหากใครอยากได้แอมป์จิ๋วของแท้เหมือนตัวที่ผมใช้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ต่อไปเราไปดูสายเสียบและ volume กันบ้างครับ ดูว่าเขาแถมอะไรมาให้เราบ้าง ผมก็จะไล่ถอดอุปกรณ์ต่างๆออกมาจากซองซะก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆครับ เนี่ย volume sub กับ volume อาร์ แอล เขาก็จะอยู่ด้วยกัน จะใช้ค่า ห้าสิบ เค สี่ ตัว และใช้เป็นสายชีนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ไล่เสียบสายไปก่อนเลยนะครับ จะเสียบอันไหนก่อนก็ได้ ภายใน สี่ ช่องตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็น volume สิบ เค นะ หรือว่า volume main หลัก ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญเลยนะครับ เราจะต้องต่อตรงนี้ครับ และสุดท้ายก็จะเป็นบอร์ดสำหรับเสียบไมค์โดยเฉพาะ เราสามารถเสียบไมค์สองตัวร้องเพลงไปพร้อมๆกันได้เลย เขาก็จะมีอยู่สอง volume ซ้ายมือเป็น volume เร่งเสียงไมค์ ขวามือก็เอาไว้ปรับ volume Echo ครับ ก็เสียบที่ช่องสุดท้ายได้เลย แค่นี้จบครับ แผ่นบอร์ดตรงนี้เราสามารถหักออกจากกันได้เลยนะครับ มันแยกกันอิสระ หลังจากนั้นผมก็จะทำแผ่นเพลท ดี ไอ วาย ออกมา แบบนี้ก็จะดูง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ มันก็จะแยกกันสองส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นปรับเสียงเพลง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปรับเสียงไมค์ครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายลำโพงให้เรียบร้อย เขาก็จะมีเครื่องหมายบวกลบอยู่ด้านล่างของบอร์ดครับ แต่ก็ระวังเรื่องค่าโอห์มของลำโพงด้วยนะครับ ลำโพง อาร์ แอล ซ้ายขวาเนี่ย เขาให้ต่อ สี่ถึงแปด โอห์มเท่านั้น ส่วนลำโพงซับเขาให้ต่อ สามถึงแปด โอห์มเท่านั้นครับ ผมก็จะใช้ power supply ตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับแอมป์จิ๋ว แล้วก็ต่อ input ไฟด้านหลังได้เลยครับ โอเคครับ ลักษณะถูกต้องทั้งหมดพร้อมใช้งานแล้วครับ ผมจะ standby แรงดันไว้ที่ สิบสอง โวลต์ ส่วนกระแสนะ ผมจะ standby ไว้ที่ สิบ แอมป์ เขาบอกว่าควรที่จะ standby กระแสเอาไว้ที่ แปด แอมป์ขึ้นไป เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ วิธีเปิดเครื่องนะครับ ก็ให้กดปุ่ม volume หลักไปหนึ่งที ไฟสีน้ำเงินตรงนี้มันก็จะติดขึ้น ก็แสดงว่ามันพร้อมทำงานแล้วครับ เราก็จะต่อกับบลูทูธนะฮะ ที่ชื่อว่า Wuzhi Audio ได้เลย เดี๋ยวผมจะปรับเสียงแหลมไว้ครึ่งหนึ่ง ปรับเสียงกลางไว้ครึ่งหนึ่ง และก็ปรับ volume main ไว้ครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ตัวอย่างต่อไปผมจะปรับความถี่ sub ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง และก็ volume sub ขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าเสียงนะมันออกแนวเรียบหรูดูแพงนะครับ ซับก็แรงใช้ได้เลย แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใส่หูฟัง หรือว่าลำโพงที่มีซับเบสด้วยก็ดีนะครับ ก็จะได้อรรถรสมากขึ้น ทีนี้ผมจะปรับเสียงกลางให้แหลมสุดนะฮะ เบสสุดไปเลยครับ เนี่ยเสียงซิปนี่ละเอียดยิบเลยครับ ซับก็ถือว่าตัดความถี่มาค่อนข้างดี ความถี่ไม่ขี่กันครับ ผมใช้ไฟแค่ สิบสอง โวลต์ก็โอเคอยู่นะครับ ขอให้ไฟมันนิ่งๆ แล้วก็แอมเยอะๆเอาไว้ก่อน แอมจะได้ไม่พังครับ ต่อไปนะผมจะลองเพิ่มความถี่ซับให้มันสูงขึ้นนะครับ เบสต้นก็ชัดเจนขึ้นมาเลยครับ เหมาะสำหรับสายโจ๊ะโจ๊ะสายโป๊กโป๊ก แต่ถ้าผมหมุนทวนเข็มบิดความถี่ลงมาต่ำจนสุด สังเกตว่าเสียง sub เนี่ยมันจะเบาลง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่ง volume sub ช่วยด้วยนะครับ เนี่ยเหลือเชื่อมากๆครับ ผมเนี่ยเริ่มได้ยินเสียง sub ความถี่ต่ำนุ่มๆนะออกมาจาก ไอ ซี ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ แต่ผมแนะนำว่าปรับความถี่ sub ไปแถวๆกลางๆดีกว่านะครับ มันน่าจะ match กับดอกมากกว่า ดอกน่าจะทำงานได้เต็มที่กว่า ก็ถือว่าแอมป์จิ๋ว ZK-AM หนึ่งร้อย F ตัวนี้ในส่วนของฝั่งความถี่ sub และเสียงกลางทำได้ดี ทำได้ถูกใจไร้ที่ติ ถือว่าเขาทำมาถูกทางแล้วครับ หลังจากที่ผมทดสอบเสียงนะฮะไปพอสังเขปแล้ว ต่อไปเรามาดูโหมดไฮไลท์ของเราบ้างครับ นั่นก็คือโหมดไมโครโฟน ผมจะเลือกใช้เป็นไมค์สาย dynamic ทั่วไปตัวละ สามถึงสี่ร้อย บาท มาเสียบกับช่องไมค์ Channel หนึ่ง และผมก็จะทดสอบเสียงไมค์ให้เพื่อนๆดูนะครับ โลโลทดสอบ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงไมค์ โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โลโลทดสอบ test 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 หนึ่งสองสามสี่ โลโล test เปิด Echo ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโลโลทดสอบ หนึ่ง สอง สาม Echo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ Echo หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ในส่วนของ เอฟเฟกต์ไมค์นะ อย่างที่บอกเป็น ดี เอส พี เพราะฉะนั้นเขาตั้งค่ามาให้จากโรงงานแล้วครับ มีทั้ง Echo มีทั้ง Reverb มีทั้ง Relay หน่อยๆ ปลายเสียงพูดเนี่ยออกใสๆกุ้งกลิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โลโล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สอเสือซอโซ่เนี่ยออกซูซูซาซาอย่างกับเวทีคอนเสิร์ตเลยครับ และผมทดสอบมาถึงขนาดนี้ ไม่ทดสอบเสียงร้อง ผมก็คงจะโดนด่าใช่ไหมครับ งั้นผมขออนุญาตทดสอบร้องเพลงรบกวนประสาทหูของเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถือซะว่านะเพื่อให้คลิปมันสมบูรณ์ละกันครับ
เมื่อสวรรค์แยกทางเฮาสอง จากกูขอเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยังคงอยู่
ท่อนฮุก
แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคนฮู้ สิเคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิม
เดี๋ยว
ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหา เป็นหยังคือบ่สมใจ
ห้องให้มันถูกๆหน่อย
ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
เสียงก็ถือว่ากังวานนะฟุ้งฟิ้งน่าดูครับ ถ้าเปิดเยอะเกินไปนะเสียงก็ล้นได้เหมือนกันครับ
ทดสอบ Echo บิดสุดนะครับ โหลโหลหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม test
แต่ยังไงยังไงนะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับ ดีกว่าไม่แห้งๆเสียงสดๆธรรมดาธรรมดาทั่วไป และต่อไปผมจะลองใช้ไฟที่ ยี่สิบ โวลต์ เปิดเพลงไปเรื่อยๆ ผลปรากฏว่าผมจับดูที่ ไอ ซี มันก็อุ่นๆ จับตรงซิงค์นะ มันอุ่นๆ มันไม่ได้ร้อนอะไรมากครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต่อกับ power supply หากตรงปลั๊กไม่มีสายกราว เสียงมันก็อาจจะมีจีฮัมหน่อยๆ เวลาเราเอามือไปแตะที่ปุ่ม แต่ถ้าใช้เป็นแบตเตอรี่ต่อโดยตรง ก็แทบที่จะไม่มีสัญญาณรบกวนเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ ก็สรุปได้ว่า แอมป์จิ๋ว ZK-AM หนึ่งร้อย F ตัวนี้เขาอัปเกรดมาให้ดีทุกอย่างแล้วครับ เสียงกลางเสียงแหลมชัดใส เสียงซับนี่ความถี่ดึงลงต่ำได้ลึกกว่า ที บี สองหนึ่ง อย่างแน่นอน ความแรงก็พอๆกันนะ ก็ถือว่ากำลังดีนั่นแหละครับ มีชุดปรีใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆ และก็ใช้ไฟต่ำ ไฟเริ่มต้นที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ก็สามารถทำงานได้แล้วล่ะครับ และเพื่อนๆก็ยังสามารถเปลี่ยนชื่อบลูทูธจากแอปได้อีกด้วย เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ ตามที่เราต้องการ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจแอมป์จิ๋วตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ